สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง PebbleGreen และวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับ UGC Item ฟรีในเกม Roblox ส่วนไอเทมนั้นก็คือเป็นผมผู้หญิงสีขาวเป็นผมยาว แล้วก็มีหมวกสีชมพู แล้วก็หูฟัง น่ารักมากเลย ส่วนวิธีการรับจะเป็นยังไงก็ไปรอดูกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ แชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องของผมด้วยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย
<laughs> Yeah, boy.
ขั้นแรกนะครับให้ทุกคนทำการเข้าตัวเกม ส่วนลิงก์เกมผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปตามปกติเลยนะครับ ให้รีบเข้าไปเล่นกันเลย เมื่อเข้าเกมมาแล้วนะครับ วิธีการที่เราจะได้ UGC นั้นก็ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่เราล็อกอินให้ครบ 7 วัน เราก็จะได้ UGC มาแล้วครับ แต่ว่าทุกคนต้องเข้าต่อเนื่องครบ 7 วันนะครับ ถ้าเกิดเราล็อกอินวันเว้นวัน เราก็จะต้องล็อกอินใหม่ให้ครบ 7 วันนะครับ เราต้องล็อกอินติดต่อกันให้ครบ 7 วัน ถ้าไม่ติดต่อกัน เราก็จะไม่ได้ UGC นะครับ เมื่อล็อกอินมาแล้วก็จะมีแต้มด้านขวาล่างนะครับ เราต้องเก็บอันนี้ให้ครบ 7 ครั้ง วิธีการเก็บก็คือล็อกอินติดต่อกัน 7 วันแค่นั้นเองนะครับ เมื่อครบแล้วก็แลก UGC ได้เลย
Nice.
เมื่อแลกไอเทมเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ นี่น่ารักมากเลย รีบไปเล่นไปสะสมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันได้เลยครับ สวัสดีครับ